สวัสดีครับผม Nost-Society นะครับ วันนี้ผมจะพามาปลูกคิ้วนะฮะ ดูคิ้วผมดูคิ้วผม อืม อี นี่ดูคิ้วฮะคิ้วผมบางมากนะ บางมากๆ คิ้วผมบางมาก วันนี้ผมจะมาปลูกคิ้วราคาประหยัดนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าอาทิตย์สองอาทิตย์มันหรือเดือนอ่ามาดูกันว่ามันจะได้ผลจริงไหมตอนนี้คิ้วผมบางมากเลย คิ้วผมโคตรบาง ใครมียาดีก็แนะนำกันได้นะ แต่นี่ผมจะมาแนะนำก่อน เพราะว่า ลองหลายวิธีแล้ว ทำให้คิ้วโด่งดำเนี่ย มาดูวิธีผมนะว่าต้องทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะ ก็สวัสดีครับ เมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว เสียงไม่ติดนะเดี๋ยวว่ายังไงเดี๋ยวเอาเสียง ประกอบอีกทีเนาะ เพราะว่าอันนี้อันนี้เป็นการ เมื่อกี้ผสมไปแล้วนะ นี่ฮะผสมไปแล้ว ตอนนี้เราผสมไปแล้วมี วาสลีนนะครับมีวาสลีนแล้วก็มีหัวหอมนะครับ มีวาสลีนแล้วมีหัวหอมนะครับ ที่เราใช้ส่วนผสมตรงจานนี้นะ นี่ นี่ฮะ อันเนี้ยผมผสมไปแล้ว ใช้หอมแล้วก็ใช้ วาสลีนในการผสมไปแล้ว เมื่อกี้พอดีหายไปแล้วนะครับ มันไม่ติดเสียงไม่ติดมีแต่ภาพ เดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงอาจจะมี ภาพเล็กๆบนหน้าจอ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมาทากัน มาเดี๋ยวคืนนี้ไม่ได้ทาเว้ย ก็เดี๋ยวผมจะทาคิ้วเนาะ เห็นไหมฮะเนี่ยผมก็ยี่สุดๆละ คิ้วมัน มันเด่นมันชัดไม่เท่ากันด้วย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เขาบอกว่า ทาไว้สามสิบนาที ทาไว้สามสิบนาที ก็ เอา เป็นจะแสบตาเนี่ยโอ้ ก็จะมีวาสลีนนะที่ผสมกับ หัวหอมเราเนี่ย ที่เรากินเนี่ย มาทาแล้วทิ้งไว้ เอาเลยนะสามสิบนาที โอ้ยโอ้ย ตกใส่ตาใช่ไหมร้องไห้อีกโอ้ อืม เดี๋ยวข้างหน้าอาจจะต่ำกว่านะผมว่า หาที่ต่ำแบบ ละเอียดละเอียดนะ อันนี้ผมใช้มีดสับเอาอะมัน มันไม่ค่อยละเอียดอะ ใช่ไหม ไม่เห็นอีก ถอดแว่นแล้วมองไม่เห็นอีก โอ้โอ้ย เกือบ ไม่เจ้า กลับแล้ว ดูมันก็จบ แฟนมา อันนี้ผมใช้วาสลีนผสมกับ หัวหอมนะฮะ เขาบอกทาแล้วก็ ทิ้งไว้สามสิบนาทีนะครับ ผมอาจจะไม่รอให้ถึงสามสิบนาทีนะฮะ ก็ผมจะเอ้ยผมจะรอให้ถึงสามสิบนาทีแหละแต่ผมคงไม่ บันทึกวิดีโอถึงสามสิบนาทีนะวิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับ อันนี้ ผมทาให้เห็นเลย ทาให้เห็นเห็นเลยนะ เนี่ย ขยี้ขยี้ขยี้ แสบตามกันเนาะ ขนาดว่านี่น่าจะมีแค่ ไอ้เขาเรียกว่าอะไร มีแต่น้ำหอมกับแค่นะ หอมจริงๆผมว่ามันไม่เท่าไหร่นะ ผสมอีก มันเหมือนผมกดแล้วบีบบีบบีบเงี้ย มันเหมือนว่า ไอ้น้ำที่มาจากหอมอ่ะมันมัน ออกมามากกว่า พี่ปลูกคิ้วแบบบ้านๆมันจะมีอะไรอ่ะที่เขาใช้กันอ่ะ ดอกอัญชันเนาะดอกอัญชันก็น่าจะทาตอนเด็กอ่ะตอนเราอายุมากน่าจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว มันต้องกระตุ้นหน่อย ตอนนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวรอสักครึ่ง ชั่วโมง แล้วล้างออกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทาใหม่ตอนเย็น จริงๆผมก็ต้องทาตอนเช้าแหละ แต่ไม่รู้จะตื่นทันหรือเปล่า โอเค อันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็รอสามสิบนาที แล้ว นี่ ตอนนี้ผมใช้วาสลีนนะกับ หัวหอมนะครับ สับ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 ละเอียดแล้วก็บี้ให้เข้ากับวาสลีนนะ แล้วก็มาทาที่คิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ภายในหนึ่งอาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือนแล้วมันจะคิ้วผมจะเป็นยังไง อ่ะ นี่เดิมๆคิ้วเดิมๆนะฮะ เนี่ยเดิมๆเลย ยังไงผมไม่ไม่พอใจความนี้ขึ้นไว้ ใครที่มียา ดีแนะนำก็แนะนำหน่อยนะ แต่อย่าแพงมากนะ หรือสปอนเซอร์เจ้าไหนที่จะมา รีวิวลองดูได้ฮะ ถ้าคุณทำให้คิ้วผมขึ้นได้ก็แสดงว่าผลิตภัณฑ์คุณดี ผมจะแนะนำให้สุดฝีมือผม ถ้าผลิตภัณฑ์คุณ คุณไม่ดีผมก็จะบอกตามตรงเลยนะ ถ้าคุณมั่นใจคุณมาให้ผมรีวิว คุณไม่มั่นใจคุณไม่ต้องมาให้ผมรีวิว เออ กล้าไหม ผลิตภัณฑ์เนี่ย ใครที่ทำอยู่แนะนำเลย แนะนำให้ผมรีวิวที คิดไม่แพง คิดไม่แพง ได้ผลนี่คุณก็ได้กำไรอยู่แล้วแหละ อี โอ้ย ดีแว่นเนี่ย ดีหรือเปล่าวะเนี่ย มันจะตกใส่แว่นผม โอเค พอทาแล้วมันไม่ไม่แสบนะ แต่มันจะตึงๆ ตึงๆบริเวณคิ้วที่เราทาหน่อย เหมือน พอมันแห้งแล้วมันจะรู้สึกตึงๆหน่อย ตอนนี้ เพิ่งจะได้ห้านาทีเองนะ เดี๋ยวจะย่อให้ถึง ย่อเวลานะครับ ให้ถึงสามสิบนาทีนะครับ ย่นเวลาไปปึ๊บปึ๊บ ก็ถ้าถูกใจคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผมใช้ทุกวันทุกวันเนี่ย ภายในหนึ่งสัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะภายในหนึ่งเดือนเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งว่าการที่ผมทาแบบนี้ทุกวันนะเช้าเย็นถ้าเป็นไปได้นะครับหรืออาจจะตอนเย็นอย่างเดียวนะครับ มาดูกันว่าหนึ่งเดือนเนี่ยคิ้วผมจะขึ้น มันจะดำไหมมันจะขึ้นกว่านี้ไหม เอออันนี้ตอนนี้เอาคิ้วก่อนหนวดเอาไว้ทีหลัง เออจอนเอาไว้ทีหลังเดี๋ยวถ้าคิ้วมันโอเค อ่ะจอนมาคิ้วมาเอ้ยหนวดมาแน่หนวดเขามาแน่นอนแต่ตอนนี้เอาแค่คิ้วก่อนเพราะ ผมก็ลองหาอยู่นะผมเคยลองใช้ไอ้ตัวยาที่ ขวดละเท่าไหร่อะ ร้อยกว่าบาทเนาะที่เขาขายใน Lazada นะครับ ก็เอามาใช้แล้วมัน มันไม่เป็นผลเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้กี่ขวดนะฮะ ผมใช้ไปแค่ขวดเดียวเองอะไอ้ห้าซีซีสิบซีซีอะไรนะยี่สิบซีซี มันนานแล้วอะ แล้วมันก็ผมมันก็หาแล้วมันก็ไม่ขึ้นผมก็เลยท้อตัวนั้นอะ ซื้อมาแต่ก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะ มันอาจจะขึ้นหรือเปล่าแต่อาจจะใช้หลายขวดหรือเปล่า ไอ้เราก็อยากจะทดลองแค่ขวดสองขวด เออมันจริงถ้าทดลองหนึ่งขวดแล้วถ้ามันเห็นผลแล้วขวดที่สองที่สามก็จะตามมาใช่ไหม ว่าเออเราเอาใช้จนพอใจเรามันถึงจะพอใช่ไหมแต่นี่เราใช้ ขวดแรกมันมันไม่เห็นผลนะ ก็เลยก็เลยไม่ได้ซื้อขวดที่สองมาใช้นะครับ ก็เลยหยุดใช้ไป คนอะไรคิ้วโคตรบางเลย อืม ถ้าได้ผลจริงเนี่ยต้องไปขอบคุณในคนที่แนะนำนะ ถ้าไม่ได้ผลนี่ก็ ก็คงไม่ขอบคุณนะนะ แต่ก็ไม่ว่าเพราะเราต้องทดลอง เราจะเชื่ออะไรง่ายๆจนกว่าเราจะทดลองเขาบอกว่า เราจะเชื่อใครไม่ได้ถ้าเราไม่ทดลองทำนะครับว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ ต้องทดลองก่อน ถ้ามันได้จริงเราก็เฮ้ยมันได้ว่ะ ใช้ได้จริง วงการความสวยงามเขาจะได้รู้ว่าเราก็ไม่ต้องไปซื้อของแพงใช่ไหมถ้าของที่บ้านมันใช้ได้ เพราะวาสลีนเนี่ยผมว่าไม่คุณก็แฟนคุณซื้อมาใช้แล้วก็จิกมานิดนึงเอะใจเอา <laughs> เฮ้ยมันจะขึ้นบอกว่า อันนี้เข้มนี้ไม่มีเลยคุณ ดูทุกคนที่ไม่มีคิ้วแต่ยังเล็กอะ่ะแม่บอกว่าอะไรรู้ไหมแม่บอกว่าหาต้นอัญชันไม่เจอช่วงที่เกิดอะต้นอัญชันไม่มีงานเข้าเลย งานเข้าผมก็เลยไม่มีอะไรทาใช้ทาก็เลยคนไม่มีคิ้วซะงั้นตอนบวชก็กันออกแล้วนะโกนออก นึกว่าจะขึ้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวไม่ขึ้นถ้ามันดำได้จริงนี่เยี่ยมเลยจริงผมก็เห็นราคาแพงๆพันกว่าบาทนะไอ้เราก็ มันไม่มีใครรีวิวอะเราก็ไม่กล้าซื้อไว้ว่า น้ำยาที่พันกว่าบาทเนี่ยพอเอามาใช้เนี่ยมันจะขึ้นดีหรือเปล่าใช่ไหม เราซื้อร้อยกว่าบาทมาใช้มันไม่ได้ผลอะถ้าเกิดเราซื้อพันกว่าบาทมันจะได้ผลก็เราก็ไม่มั่นใจเว้ย มันเดี๋ยวนี้เงินทองมันหายากเลยเราก็ แหมบางทีโฆษณามันก็เวอร์ไปนะใครที่มีสินค้าหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เราที่ใช้ปลูกคิ้วปลูกเขาปลูกหนวดได้เข้มนะแนะนำก็ได้นะขอให้ที่มีเ, เห็นผลได้จริงนะครับผม แนะนำได้ถ้าไม่แพงจนเกินไปผมจะซื้อมาใช้นะถ้าแพงจนเกินไปผมก็เอาไว้ก่อนมีตังค์เมื่อไหร่ค่อยซื้อมาทดลองก็ก็อยากมีคิ้วนะที่เราจำเป็นที่เราจะเอามาผสมกันนะครับมี หัวหอมนะครับหนึ่งหัวแต่ผมใช้แค่ไปกีบเดียวอ่ะกีบครึ่งเออแล้วก็วาสลีนอีกนิดนึงวาสลีนก็อีกหน่อยนึงเดี๋ยวผมเอาวิดีโอที่มันไม่มีเสียงอะขึ้นให้ดูว่าผมใช้ประมาณไหนส่วนที่เหลือนี่ผมน่าจะเก็บไว้ก่อน มันก็ แต่ดูผมก็มั่นใจห้าสิบห้าสิบนะโอกาสที่เพราะผมเคยอ่านเจอแล้วว่าบางคนเขาแนะนำวาสลีนนะฮะ แนะนำวาสลีนให้เอาวาสลีนทานะเพราะว่ามันจะทำให้คิ้วขึ้นก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าพอดีมาเจอเจ้านี้ก็บอกว่าให้เอาวาสลีนกับหัวหอมเนี่ยผสมกันแล้วก็ทานะครับ เขา จริงๆเขาบอกว่าอาทิตย์เดียวสองอาทิตย์ก็เห็นผลแล้วนะแต่ผมก็ไม่มั่นใจนะไม่อยากจะ บอกอย่างนั้นนะฮะ ก็มาดูกันว่าสักเดือนนึงก่อนดีกว่า ก็ดูไว้นะฮะนี่ คิ้วเดิมๆคิ้วปกติผมเลย แล้วหนึ่งเดือนผมจะมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งว่า คิ้วผมเป็นไงบ้างถ้ามันดกดำจริงก็โอ้โหยินดีกับ คิ้วผมด้วยนะครับแล้วก็คนที่จะนำไปใช้ก็ปอกหอมนี่ก็น้ำตาเล็ดเหมือนกันนะขนาดผมว่าปอกไกลๆแล้วนะต้องทำใจหน่อยแต่ขอให้มันได้ผลอันนั้นไม่เกี่ยงขอให้มันเห็นผลว่ามันได้ผลจริงอะ ตอนนี้ผมก็ล้างออกแล้วนะล้างออกเรียบร้อยแล้วมันก็จะตึงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีอะไรอะ หอมกับวาสลีนวาสลีนไม่เท่าไหร่แต่หอมมันทำให้ตรงนี้ตึงๆนิดนึง เออ ทิ้งไว้สามสิบนาทีนะฮะ ทิ้งไว้สามสิบนาที ก็ถ้า ยังไงถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวอีกสักเดือนเนี่ย ผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งนึงว่าการที่ผมใช้ หัวหอมกับวาสลีน ทาที่คิ้วเนี่ยคิ้วมันดกดำจริงไหมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้ามีคลิปใหม่ๆเข้ามาจะได้รับทราบรับรู้กันนะครับผม ก็อันนี้เป็นคลิปที่ ในการปลูกคิ้วราคาประหยัดนะฮะ ไม่รู้จะได้ผลยังไงรอติดตามอีกหนึ่งเดือนนะครับผม ก็ผมจะพยายามทาให้ได้ทั้งวันละสองครั้งนะไม่ก็ วันละครั้งนะครับตอนเย็นนะฮะช่วง นอนนะฮะก่อนจะนอนนะผมจะทานะครับ ก็มาดูอีกทีหนึ่งเดือนนะครับผมยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ